สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับสำหรับวันนี้ลุงพงษ์ก็จะ มีหัวข้อมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมาดูลูกอ๊อดนะครับ ช่วงอายุ 18 วันจะตัวโตขนาดไหนนะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น นะครับ นี่อยู่นี้นะครับช่วง 18 วันเนี่ย นะครับเขาก็จะตัวโตมากเลยทีเดียว นะครับ ก็ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ขาหลังเขาก็จะเริ่มงอกแล้วนะครับ ถ้าขาหลังเริ่มงอกเนี่ย อันดับต่อไปนะครับ เราก็ต้อง เพิ่มผักตบชวานะครับ เพิ่มผักบุ้ง นะครับ ลงไปอีกนะครับ แล้วก็เพื่อ ใส่เกลือเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการเสริมเกลือแร่นะครับ แล้วก็ การที่เพิ่มผักตบชวานะครับ ผักบุ้งลงไปนะครับ พืชน้ำลงไปเพื่อให้เขาที่ พยายามจะ เตรียมการปีนขึ้นมานะครับ ก็ช่วงนี้ การเป็นการเปลี่ยนสรีระนะครับ ของ ลูกอ๊อดกบนะครับ ช่วงนี้ลูกอ๊อดกบเนี่ยก็จะใช้พลังงานมากนะครับ ก็สังเกตเรื่องของอาหารนะครับ วันนี้หว่านอาหารไป นะครับ กระชังเนี่ยประมาณ2x4 นะครับ 2x4 เมตรนะครับหว่านอาหารลงไปนะครับ เป็นอาหารไฮเกรดนะครับท่านผู้ชม นะครับหว่านลงไปก็พึบเดียวหมดเลย นะครับ ก็สังเกต เขากินเก่งไม่เก่งนะครับ ก็สังเกตว่าแหนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ดูคลิปก่อนๆเนี่ย ก็จะเห็นว่าแหนนี่เต็ม กระชังเลยนะครับ แต่พอมาดูวันนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ หมดเลยนะครับ หมดเลย เพราะว่าคือถ้าวันไหนที่ได้ไปทำงานเนี่ย ลุงพงก็จะให้ช่วงเช้านะครับกับ ช่วงเย็นนะครับ ช่วงกลางวันเนี่ยก็จะไม่มีใครดูแลนะครับเขาก็จะจัดการแหนเลย นะครับ ก็นี่แหละครับเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่ดูแล้วตัวโตมากนะครับ บางตัวก็เริ่มจะมี ขาหลังนะครับ ปุ่มขาหลังก็จะเริ่มมีแล้วนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนถ่ายนะครับ หรือว่าการเปลี่ยนสรีระ ของ ลูกอ๊อดกบนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเตรียมแล้วนะครับ เตรียมหาแพนะครับ มาใส่นะครับ เพราะว่าถ้าขาหลัง งอกแล้วก็ต่อไปก็ขาหน้าก็จะงอก นะครับ แล้วหางก็จะหดตามมานะครับ ก็จะ ให้พลังงานนะครับให้อาหารก็เสริมอาหารเข้าไปนะครับ ลุงพงษ์ก็จะให้ทั้งอาหารไฮเกรดแล้วก็เดี๋ยวก็จะตักแหนใส่ไปอีกนะครับตักแหนใส่ไปอีกแล้วก็โรยเกลือเพิ่มไปอีกนิดหน่อย นะครับเป็นการเพิ่มเกลือแร่ นะครับนอกจากโปรตีนแล้วก็ต้องมีเกลือแร่ นะครับให้กับ ลูกอ๊อดกบเราอันนี้18วันนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าตัวโตเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับก็หรือว่าท่านใดนะครับอาจจะ แพ้กบเนี่ยอาจจะ เป็นใช้ ทางมะพร้าวก็ได้นะครับหรือว่าที่สั่งตาม ร้านไปซื้อตามร้านก็ได้นะครับที่เป็นฟองน้ำที่เขาตัดรองเท้านะครับที่มันเหลือ นะครับก็เอามาโยนใส่นะครับพอเขาเริ่ม ขาหลังเริ่มหดนะครับขาหลังเริ่มงอกขาหน้าเริ่มงอกแล้วก็ ขาหลังเขาก็จะ หางเขาก็จะเริ่มหดละ นะครับ พอเริ่มหดแล้วก็จะปีน ขึ้นไปแล้วนะครับ หาที่จะขึ้นแพแล้ว นะครับเพราะว่าถ้า เราช้านะครับ กบเนี่ยก็จะไปกัดหางลูกอ๊อดกบเนี่ยก็จะไปกัดหางกันเองนะครับทำให้เกิดแผล พอเกิดแผลแล้วเนี่ย เป็นแผลเยอะๆนะครับ ก็จะติดเชื้อนะครับพอติดเชื้อแล้วอาจจะถึงตายได้นะครับก็จะเป็นการสูญเสีย นะครับของลูกอ๊อดนะครับรุ่นนี้ก็ได้เยอะเลยทีเดียว นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น สายพันธุ์พันธุ์สีเหลืองทองนะครับ ผสมกับอเมริกันบูลฟ็อกนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับการ จำหน่ายลูกอ๊อดกบเนี่ย เราสามารถจำหน่ายเป็นลูกอ๊อดกบก็ได้นะครับ ที่มี FC สอบถามเข้ามาหรือว่าจะเป็นลูกกบ ก็ได้นะครับแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาด นะครับ ก็ถ้าเป็นลูกอ๊อดกบเราก็จะ ประหยัดต้นทุนไปอีกนะครับ ลดอาหารแต่ก็จะขายในราคาถูก นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ จะขายเป็นลูกอ๊อดกบนะครับ ถ้าลุงพงษ์ขายก็อยู่ที่ ตัวละบาท50นะครับตัวละบาท50นะครับพ่อเองทำอะไรเองหมดเลยนะครับ แต่ต้องมารับที่บ้านนะครับตัวละบาท50แต่ต้องมารับที่บ้านนะครับไม่ช่วงนี้ไม่ได้ไปส่งนะครับยกเว้นว่าเป็นทางผ่านนะครับ ไปทำงานอะไรแบบนี้ก็จะไปส่งให้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ลุงพงษ์ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่มีข้อแลกเปลี่ยน นะครับก็แลกเปลี่ยนเข้ามาแนะนำกันเข้ามานะครับอาจจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างจากลุงพงษ์ไปว่ามีวิธีการที่เลี้ยงแบบนี้นะครับมาแลกเปลี่ยนกัน หากเรา เป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกับลุงพงษ์ได้เลยครับยินดีครับ มาพัฒนาการเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับให้แข็งแรงและโตไวมีตลาดดีๆแล้วก็ ลดต้นทุนนะครับแล้วมาสร้างอาชีพด้วยกันมาสร้างรายได้ด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ